ฝากถึงพี่น้องสวนที่กำลังเจอเรื่องของแมลงจิ้งหรีดนะคะ กัดต้นกล้าตอนปลูกนะคะ วันนี้เกษตรโลกใหม่เรามีทักษะการนำหลอดนะคะ หลอดจะขนาดไหนก็ได้นะคะ เรานำมานะคะ ดัดแปลงนะคะ ด้วยการทำอย่างนี้ค่ะนะคะ วัดความยาวของหลอดใส่ความยาวของต้นกล้านะคะ จากตรงโคนต้นมาหาปลายยอดนะคะ ว่าเขายาวเท่าไหร่สมมุติเราวัดได้เท่านี้นะคะ ก็ให้เราตัดนะคะความยาวนะคะ ตัดความยาวนะคะ ตามขนาดของต้นนะคะ แล้วก็ให้ทำการผ่าหลอดนะคะ ตัดผ่าหลอดเลยแล้วจะหน้าตาอย่างนี้นะคะ
ครับ
อ่า หลอดที่เราผ่าไว้ด้านนี้เพื่ออะไรคะ เพื่อต้นกล้าเติบโตไปเขาจะดีดตัวหลอดออกเองนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเขาแล้วนะคะ
อืม
เมื่อเราทำได้อย่างนี้นะคะ ให้ยึดขอบหลอดใส่ตรงโคนต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำการปลูกนะคะ สมมติสมมตินะคะ นี่คือหลุมปลูกแล้วกันนะคะ เราก็ใส่ต้นกล้านะคะ ลงไปในหลุมปลูกที่เราได้เตรียมแล้วนะคะ ด้วยการนะคะกลบโคนนะคะ ให้ให้ให้ตรงอ่าให้กลบตรงปลายหลอดด้านล่างนะคะ
ครับ
ที่อยู่ตรงโคนต้นเนี่ยเล็กน้อยนะคะ
อ๋อกบ หลอดเลยครับ
อ่าแล้วก็ให้ให้ให้กดหลอดลงไปให้ตัวหลอดแข็งนะคะ ยึดกับขอบดินนะคะ แล้วสังเกตนะคะ นอกจากเราจะได้ป้องกันแมลงแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ต้นกล้าเนี่ยยืดตรง
อืมครับ
เอ้าลมไม่โยกด้วยนะคะนี่คือเทคนิคนะคะที่เราสามารถทำได้เองง่ายๆ
ครับ
จากวัสดุที่เราใช้นะคะ